สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาแบ่งปันประสบการณ์ที่คุณแม่ของครูอ้อนะคะเป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมค่ะ เมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ ครูอ้อก็เริ่มวาดการ์ตูนของคุณแม่นะคะ แล้วก็แล้วก็เขียนเรียกว่าเขียนลงในเพจ Senior Diary นะคะ ซึ่งอยากจะขอให้ท่านที่มีประสบการณ์ใกล้ๆกับครูอ้อหรือว่ามีคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ ติดตามครูอ้อได้เลยนะคะ เพจ Senior Diary นี่อยู่ทาง Facebook นะคะ ลองติดตามดูเลยนะคะ ทีนี้เมื่อสักช่วงหลายเดือนก่อนครูอ้อก็เลยแบบวาดการ์ตูนแล้วก็พยายามเขียนเรื่องให้เป็นเรื่องที่จากเรื่องหนักๆของพวกเราเขียนให้เป็นเรื่องเบาๆ เพื่อจะให้ให้ ทุกท่านที่บางท่านที่สนใจก็ก็มาติดตามกันนะคะ ทีนี้อย่างขอขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณแม่ของครูอ้อเนี่ย ก่อนที่จะมามาถึงขั้นสมองเสื่อมอย่างหนักเนี่ยนะคะ คุณแม่เป็นโรคพาร์กินสันมาก่อนนะคะ ซึ่งโรคพาร์กินสันเนี่ยก็จัดเป็นโรคของการเสื่อมของระบบประสาทนะคะ ซึ่งอันนี้แม่ครูอ้อเป็นมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ทีนี้จากการศึกษาตำราวิชาการโรคพาร์กินสันสามารถเกิดได้กับทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าโรคพาร์กินสันเกิดจากการเสื่อมทางระบบประสาท แล้วก็จะมักพบกับคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่ง อายุน้อยกว่านี้ก็พบนะคะว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่พบนะคะ ซึ่งตรงนี้ครูอ้อมมองว่ามันเป็นธรรมดาค่ะ ความเสื่อมก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่มันก็จะไม่ธรรมดานะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นอยู่กับ เกิดขึ้นกับเรา หรือเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของเรา มันก็จะเป็นความทุกข์ทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรับมือนะคะ แล้วก็ถ้าอะไรป้องกันได้ ก็ก็อยากให้ป้องกันนะคะ นี่แหละค่ะ จึงเป็นที่มาว่าครูอ้อจึงอยากให้ความรู้นะคะ ผ่านเพจที่ชื่อว่า Senior Diary เข้าไปอ่านเลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะติดตามครูอ้อทาง YouTube แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่อยากอ่านก็ฟังก็ได้ค่ะนะคะ ลองติดตามดูนะคะ ที่เพจ Senior Diary ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ช่วยยืนยันการติดตามนิดนึงด้วยการกด subscribe นะคะ กดตรงกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ครูอ้อแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ